บอกไว้เลยว่าบ่ได้แซะไผบ่ได้เว้าให้ผู้ใด แล้วก็อย่าโยง ถ้าผู้ใดโยงผู้นั้นเป็นหมา
อีหยังพ่อใหญ่ผาน
ฮะ
เจ้าจมอีหยังเจ้าคือเว้าแห้งแท้เจ้าเว้าอีหยังอยู่นี่
เว้าแฮงอีหยัง
เว้าแห้งนั่นล่ะเนาะฮอดว่าเป็นหมงเป็นหมาอีหยังเว้าอีหยังของเจ้า
บ่แม่นเอา
ไม่หยัง
อย่าเพิ่งฮู้เถาะ
ไปหยัง
ก่อนไปหน้ามาหลัง
จังใด
คือเก่าเหมือนเดิม
จังใดล่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนคลับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักทุกท่านพี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมกับแอดมินน้อย
ค่ะ ค่ะ
กับพ่อใหญ่คำผานโคตรโก้นี่ล่ะ บ่แม่นจังซั่นดอก
จังใด
ข่อยมาเว้าจังซี่นี่ก็คือ โพสต์ของทางบอสนกพงศกรเพิ่นออกมาโพสต์ไว้
โอ้ข่อยเห็นแล้วข่อยเห็นแล้วอันเกี่ยวกับการขึ้นการลงของศิลปินแม่นบ่
แม่น
สำหรับมื้อนี้พี่น้องเฮาสิมาเว้าการขึ้นการลงของศิลปินเนาะเพราะว่าอีหยังเพราะว่าเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายแล้วพ่อใหญ่เป็นเดือนสุดท้ายที่วงการหมอร้องหมอลำเพิ่นสิได้มีการปิดฤดูกาลแล้วเด้
ปิดเกือบทุกวงเลยบ่เนี่ย
หลายๆวง แม่นค่ะหลายๆวงเริ่มทยอยปิดแล้ว หลายวงปิดกันไปแล้วพ่อใหญ่ผานแล้วที่นี่สิ่งที่ตามมาหลังจากที่ว่ามีการปิดฤดูกาลก็คือการขึ้นการลงของศิลปินพี่น้องถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับการขึ้นการลงของศิลปิน แต่สำคัญก็คือการไปลามาไหว้บ่มีสัญญาแล้วผู้บริหารเพิ่นก็บ่เหนียวบ่รั้งแม่นบ่ถ้าใจบ่อยู่สิไปขึ้นกับวงใหม่เชื่อว่าสำหรับผู้บริหารเพิ่นยินดีแล้วก็สนับสนุนอยู่แล้วล่ะพ่อใหญ่ผานแม่นบ่ถ้า หลายๆคนคิดว่าไปอยู่หม่องหันมันสิดีกว่าหม่องนี้ไปอยู่หม่องนี้มันสิดีกว่าหม่องนั้นบ่เป็นหยังเลยแต่สำคัญก็คือการไปลามาไหว้มือเข้ามาเป็นจังใดมือออกไปให้เป็นจังซั่น มื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องนี้พี่น้องหลังจากที่ได้เห็นเพจหมอลำดังขออนุญาตเอ่ยถึงเนาะพี่น้องเนาะหมอลำสตอรี่พี่น้องของคุณโอ๊คเนี่ยล่ะเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์จังซี่ วงการนี้ถ้าอยู่เป็นเฮ็ดโตดีสิอยู่ได้เด่นแล้วก็อยู่ได้โดนเพิ่นว่าความกตัญญูไปลามาไหว้คือสิ่งที่ทุกคนควรมีติดโต หลังจากที่เพจหมอลำดังเพิ่นออกมาโพสต์จังซี่ผู้บริหารหมอลำเสียงวิหคพี่น้องบอสนกนี่ล่ะพ่อใหญ่ผานพ่อน้องอาอายนี่ล่ะได้มีการแชร์โพสต์นี้แล้วก็มีการร่ายยาวเลยพ่อใหญ่ผานว่าจังใดติความรู้สึกของครูหัวหน้าหรือผู้ให้หรือคนเคยสอนบ่ได้อยากได้เงินจากลูกศิษย์หรืออยากได้ทองจากผู้ใดหวังเล็กๆพ่อใหญ่ผานแค่อยากได้รอยยิ้มและก็ความกตัญญูกตเวทีแค่นั้นเองตอนมายังเข้ามาได้บ่อายแม่ต้องกดโทรศัพท์หาบ่อายแม่หัวหน้าสิเป็นจังใดสิดีบ่ดีสิมีงานหรือบ่มีงานหรือแม่ต้องเปิดประตูเข้ามาเองฉันก็ยอมขอแค่ได้อยู่ดังนั้นเพิ่นว่า ตอนสิกลับก็อย่าลืมมันคือความรู้สึกเล็กๆที่ยิ่งใหญ่มากในใจผู้ให้เฮ็ดเถอะเพิ่นว่ามันสิเจริญรุ่งเรืองบ่มีดอกความรู้สึกส่วนโตเพราะมันเพิ่งเริ่มความจริงมันอยู่ต้นเรื่องลองย้อนกลับไปต้นเรื่องหรือตอนมา แต่ว่าบัดสิลงพ่อใหญ่ผาน ในวงเล็บบอดนกจักน้อยพี่น้องบอดนกวงเล็บว่าบ่ได้แซะไผ ความคิดฉันเองจริงๆ อย่าโยงไผ ผู้ใดโยง ผู้นั้นเป็นหมา
โอ้โห
อ้าว จบบ่พ่อใหญ่ผาน
เออ
หลังจากที่บอสนกได้ออกมาโพสต์จังซี่พ่อใหญ่เจ้าเชื่อบ่ คอมเมนต์เกือบ 300 คอมเมนต์พ่อใหญ่ผาน
โอ้โห
กดถูกใจมากกว่า 2,800 ครั้งพี่น้อง แล้วว่าจังใด FC แฟนคลับส่วนมากว่าจังใด จริงเพิ่นว่า ตอนมาจังใดก็ได้ ตอนไปใส่ร้ายคนที่ให้โอกาส อ้าว แนวใดล่ะนี่
อันนี้ก็บ่เข้าท่าเด้อนี่ คันแม่นอีหลีนี่
บางคนก็จังใดล่ะพ่อใหญ่ ถูกต้องค่ะ ไปลามาไหว้ดีที่สุด
แม่น เออ
แม่นที่สุดครับอ้าย จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าอันถ้าสิเว้าไปแล้วก็
จังใด
ก็เป็นอันส่วนบุคคลอยู่ดอก
ส่วนบุคคล
ก็บ่แม่นว่าเป็นเบิดทุกคนดอก
บ่
ในวงการหมอร้องหมอลำ
มันก็มีอยู่แล้ว อันนี้คือบ่ได้โยงผู้ใด บ่ได้แซะผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสำหรับเดือนนี้มันเป็นช่วงฤดูกาล เป็นเดือนที่ว่าวงการหมอลำมีการปิดฤดูกาลหลาย บอสนกเพิ่นก็สิได้ เพิ่นก็ความรู้สึกแหม คือจังว่าอยากออกมาโพสต์เตือนสติบ่ ในฐานะที่ว่าตัวเองเป็นผู้บริหารวงหมอลำคือกัน เข้าใจความรู้สึกของผู้บริหารคือกัน เชื่อว่าทุกวงต้องเจอพ่อใหญ่ผาน
เจอ
ต้องเจอ เจอทุกคน แล้วการขึ้นการลงมันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติจังซี่เนาะ
แต่ว่า
จังใด
บางครั้งมันลงบ่ปกติ
มันลงจังใด
เฉพาะได้เว้าได้อันฮอดเว้าถึงกันนี่
ลงจังใดล่ะ ลงบ่ปกติ
ลงบ่ปกติก็คือ
ค่ะ
บางคนมีสัญญา มีสัญญา เฮ็ดสัญญาไว้ตอนมาอยู่นั่น
ค่ะ
พร้อมเฮ็ดงานบ่ พร้อมค่ะ พร้อมครับ เอาจังซั่นเฮ็ดสัญญาจัก 3 ปีเนาะ ค่ะ ได้เลยค่ะ บ่มีปัญหา มาอยู่ได้ปีเดียว เทอมเดียว อยากหนีแล้วบัดทีนี้ อยากหนีซื่อๆ บ่พอ บางคนหนีไปก่อน จังโทรมาหาหัวหน้าก็มี บางคนหาคนสิไปลำก็บ่มี
ค่ะ
ถามไปถามมาบัดว่าบ่มาแล้วจังซี่แหม นี่ล่ะ
นี่ล่ะ
มันก็เลยเสียความรู้สึก แล้วก็บางครั้งมันกระทบกับวงโดยตรง สิหาคนมาแทนแบบจูจ๋าหาแลนมันบ่มี
ปัจจุบันทันด่วนหายากแม่นบ่
เออ
แล้วถ้าสิเว้าไปแล้วสำหรับวงการหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นวงการแคบๆ แม่นบ่ คือว่าเพิ่นฮู้จักกันหมด
โอ้ ฮู้จัก
แม่นบ่ล่ะ เบิดแล้วเนาะ ผู้บริหารวงหมอลำนั่นวงหมอลำนี่ก็ถือว่าเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่แม่นบ่ เป็นญาติสนิทมิตรสหายกัน เวลาวงนี้มีปัญหา วงนั้นก็ยื่นมือเข้าไปซอยเหลือ แม่นบ่ล่ะ แล้วลงจากวงนี้ไปขึ้นวงนั้น เชื่อว่ามื้อหนึ่งมันก็ต้องมีการโคจรเข้ามาพ้อกัน แม่น มีการเข้ามาร่วมงานกันอยู่ดีแม่นบ่
แล้วหมอลำเพิ่นมีภาคีตั๊ว
แนวใด
เพิ่นก่อตั้งเป็นภาคีเด้
ค่ะ
เพิ่นมีข้อตกลงสนธิสัญญากันเด้ โดยที่ว่านี่ละ คุณแม่นกน้อยนี่ล่ะ
ค่ะ
เป็นอันเขาเอิ้นอิหยัง เป็นประธานภาคี
อ๋อ
ข้อตกลงข้อหนึ่งที่เด่นๆเลยก็คือ
ค่ะ
ห้ามแย่งตัวศิลปินกัน
อืม
ถ้าศิลปินลงบ่สวยงาม
อืม
แล้วไปขึ้นกับวงอื่นนี่หมายถึงว่ากำลังมีปัญหากันนี่ห้ามรับ
อืม
เพราะว่าสิกลายเป็นการแย่งศิลปินกัน หรือว่าอยู่วงนี้เขาให้เจ้าเท่าใด
ค่ะ
คอยให้หลายก็หัน3 เท่าจังสิ
อืม
อันนี้ก็บ่ถือ ถือว่าผิดกฎภาคี
ค่ะ
กฎ บ่มันมีไว้ให้แหกแต่ว่ากฎมีไว้เพื่อเป็นบรรทัดฐานถ้าทุกคนใส่มันก็ดีแม่นบ่ล่ะคือจังพ่อเอว่านี่แหม
อืม ว่าจั่งใด
พ่อเอเว้าเลยเด้สำหรับวงระเบียบวาทศิลป์นี่ หมอลำวงใหญ่นี่เพิ่นว่าเลยศิลปินสิขึ้นสิลงพ่อบ่ว่าเพราะว่าระเบียบวาทศิลป์บ่มีสัญญา
ค่ะ
มีแต่สัญญาใจ
ค่ะ
แต่ว่าตอนสิไปนั่นน่ะ ออกมาบอก FC แฟนคลับเอาเองมาไลฟ์สดก็ได้เฮ็ดคลิปก็ได้ว่าเหตุผลที่ไปเพราะอะไร
อืม อืม
ทำไมถึงไม่อยู่กับระเบียบจังสิแม่เป็นต้นแหม
เพื่อให้ FC แฟนคลับของเจ้าของเกิดความเข้าใจ
แบนสิได้บ่สับสน
สิบ่ได้สับสนบ่แม่นเจ้าของลงไปแล้วก็ให้พ่อเอะเป็นคนมาตอบคำถาม
ที่ผ่านมาพ่อเอเป็นผู้มาเมียนให้
อ๋อ
บัดที่นี่บัดนี้เมียนบ่ถือกที่ละบัดที่นี่
อืม
เหตุผลที่ลูกลงอย่าสิไปว่าลูกเด้อ
อืม
มีแต่ส่งกำลังใจให้ลูกนั่นละลูกบ่สำบาย ลูกป่วย
อืม
ป่วยสองมือบัดไปขึ้นมองขึ้นเราก็เลยว่าโอ้ยบัดที่นี่เว้ากันเอาเด้อมาอธิบายกันเอา
เออ
นี่ล่ะ
มาเคลียร์กันเอาเองติสิไปก็บ่ว่าแต่ว่าให้มาไลฟ์สดหรือว่ามาเฮ็ดคลิปบอกชี้แจงกับ FC แฟนคลับ
แมน บางวงบัดที่นี่
จั่งใด
บางวงก็ออกมาเว้าคือกัน
ค่ะ
โอ้ย ปั่นมาตั้งแต่เป็นนางเอกน้อย
อืม
พ่อเริ่มมีชื่อเสียงนี่ พอนี่ถ่ายทอดให้เบิดวีซ่า
อืม
การร้องการล่ำบัดพ่อเก่งแล้วบัดหนีซ้ำบ่ทันได้ใส่งานอยู่
อืม
จังซี่แหมอันนี้ก็ตัดพอ
ค่ะ
บางวงก็ได้
อ้าว จั่งซั้นแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติดอกพ่อใหญ่แม่นบ่ แต่ว่าก็สำคัญการขึ้นการลงก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินั่นล่ะ แฮ่งช่วงนี้เป็นปิดฤดูกาลเนาะ เข้าสู่ฤดูกาลปิดฤดูกาลของวงการหมอลำ แต่ว่านี่ล่ะสำหรับความรู้สึกของผู้บริหาร สิไปสิมาก็ให้มาบอกมากล่าวเพิ่นแหน่ ไปลามาไหว้ทุกองค์กรนั่นล่ะพ่อใหญ่ผาน
แม่นแล้วก็เพิ่นก็คิดคือกันเบิดเด้
บ่แม่นเฉพาะในวงการหมอลำ แม่นค่ะ
หัวหน้าเพิ่นก็คิดคือกันเบิดให้มันเป็นจังซี่แม่น
ความรู้สึก สิว่าไปแล้วความรู้สึกคนเรามันบ่ได้แตกต่างกันดอกแม่นบ่ล่ะ
บ่แตกต่างกัน มันก็เฮ็ดบ่ยากดอก
อ้าวนั่นล่ะพี่น้องสำหรับ หลังจากนี้เนาะพ่อใหญ่ผานเนาะเราก็ต้องมาจับตากันต่อไปพี่น้องสำหรับศิลปินคนไหน พระเอกนางเอกวงใด ตลกวงใด
จังซั่นละ ถ้าจับตาเบิ่งฤดูกาลนี้ผมบอกไว้เลยว่าหลายกว่าฤดูกาลที่ผ่านมา
ค่ะ แม่นบ่
การขึ้นลงแม่น
อืม
ถ้ามาจับตาว่า ไผสิลงจากวงใดแล้วไปขึ้นวงใดสั่นตัว
ค่ะ ค่ะ
เอารอลุ้นเบิ่งแต่ว่าอยากให้ลงแบบสวยงาม
อืม
ลงแบบสวยงามสวยงามจังใดก็คือไปลามาไหว้คือเพิ่นว่าล่ะโอ้ย
ค่ะ อืม
บ่มีผู้ใดอยากเหนี่ยวล่างไว้ดอก
ค่ะ
เพราะว่าหยังติถ้าใจบ่อยู่แล้ว สิมาบังคับไว้สิมาว่าสัญญายังเหลือบ่ให้ไปยังซั่นสิ เพิ่นก็บ่เฮ็ดจักวงดอกเพราะว่าหยังถ้าใจคนบ่อยู่แล้ว ผลงานมันคุ้มให้อยู่กับผลงานก็ออกมาบ่ดี
ค่ะ
ก็มาเฮ็ดไปพอแล้วแล้วก็หนีซื่อๆจังซี่แหมนั่นล่ะเอาเป็นกำลังใจให้สู้ผู้สู้คนทุกองค์กร ล้วนมีปัญหา นั่นล่ะ มันต้องเริ่มจากที่ บุคลากรตัวน้อยๆนี่ล่ะก่อนไล่ไปพุ่นล่ะแม่นเนาะอ่ะจังสันตัวสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ